อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินหมกหม้อปลาสวายแซ่บๆ นำกันค่ะ อันนี้ส่วนผสมเด้อจ้า มีพริก หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ใบบักกูดค่ะ ผักกับได้บักเขือค่ะ บักเขือ ผักเม็ก ผักกาดค่ะพี่น้อง ตะไคร้เนี่ยเอามาหั่นเพื่อที่จะเอาไปตำค่ะ จะได้แหลกง่ายๆ ค่ะพี่น้อง หั่นเป็นตอนน้อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ เป็นแว่นๆ ตำตะไคร้พริกสดค่ะ จะใส่พริกแห้งก็ได้เด้อค่ะ ได้ทั้งสองแบบค่ะพี่น้อง ตะไคร้ พริก หอมแดง กระเทียมค่ะ เครื่องดับคาวจ้า ปลาสวายนี่เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อค่ะ หมกนี่ก็ได้ทั้งหมกหม้อ หมกใบตองค่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าก็สินิยมเฮ็ดหมกใบตองมากกว่าเนาะค่ะ เฮ็ดปลาส้มก็แซ่บค่ะพี่น้อง ตำเครื่องเสร็จแล้วค่ะ หมกหม้อนี่ใช้เวลาบ่โดนค่ะ ตำเครื่องแล้วก็ค้างหม้อพี่น้อง ปลาสวายเฮาหั่นเป็นท่อนๆ เนาะจ้า จะมีใส่บักขามเปียกนำเด้อค่ะพี่น้อง ส้มอ่อมล่อมค่ะ บ่ส้มหลายดอกจ้า ใส่ไปตอนเดียวค่ะ ใส่ดับคาวได้นำค่ะ ค้างหม้อใส่น้ำบ่หลายจ้า แล้วก็เอาเครื่องแกงลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ ใบบักกูดอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง ซอยตะไคร้ใส่ค่ะ แล้วก็ใบบักกูด บักขามเปียกเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ใส่เครื่องปรุงสี่อย่างคือเก่าค่ะ น้ำปลา เกลือ ชูรส ปลาร้าค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะพี่น้อง จะปิดฝาหม้อไว้ค่ะ ให้ปลามันสุก น้ำก็เกือบแห้งพู้นละจ้า หมกหม้อนี่น้ำจะบ่ค่อยมีเด้อค่ะพี่น้อง ปลาสุกนี่น้ำจะเหลือนิดเดียวพอได้จ้ำค่ะ พอปลาสุกแล้วค่ะ ใส่ต้นหอม ผักอีตู่ลงไปค่ะ ก็สิหอมห่วยๆ ค่ะพี่น้อง น้ำสิเป็นนัวๆ ค่ะ นัวๆ แล้วก็เผ็ดๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง หมกหม้อปลาสวายค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ปลาชนิดอื่นกะใส่สูตรเดียวกันเด้อค่ะ เครื่องแกง เครื่องหอมคือกันเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าปลาตัวน้อยก็อาจจะคลุกเคล้าก่อนค่ะ แล้วก็เอามาลงหม้อค่ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ